สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการบุญรวีตีข่าว ก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคย วันนี้วันอาทิตย์นะครับตรงกับวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ได้เวลาของบุญรวีตีข่าวเอาข่าวมาตีแผ่ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน อ่ะล้อมวงเข้ามาครับรายการข่าวแบกดินพูดกันภาษาง่ายๆพูดจาภาษาไทยไม่ต้องมีอะไรอ้อมค้อมครับ วันนี้สบคแถลงอย่างนี้ครับ ท่านผู้ชม แถลงอย่างนี้วันนี้ติดเชื้อไม่ต่ำกว่าหมื่น เหมือนเดิมครับขยับขึ้นเรื่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆติดเชื้อตัวเลขที่เป็นทางการนะครับ 11,397 คน 11,397 คน และยังไม่เป็นทางการอีกเท่าไหร่ไม่รู้เว้ย เยอะแยะไปหมดครับ ยังไม่เป็นทางการนะยังไม่ได้ตรวจเชื้ออีกก็ยังมีติดอีกเชื่อผมเถอะ ส่วนยอดตายครับ100กับ1ศพ100กับ1ศพ101ครับ100กับ1ศพ ติดเชื้อรวมเนี่ยทั้งประเทศ 374,525 คน นี่ยังเป็นทางการนะ 370,000 เกือบ 400,000 แล้วและยังไม่เป็นทางการอีกเท่าไหร่มากมาย แต่ไม่สามารถจะรู้ได้ เพราะคนติดเชื้อเนี่ยยังไม่ได้ตรวจ ยังไม่ได้ตรวจติดเชื้อนอนพะแงวพะแงวอยู่ที่บ้านเพราะไม่มีโอกาสเข้าไปตรวจ ไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย 2,500 ถึง 3,000 บาทต่อครั้ง ซึ่งมันแพงคนจนๆไม่มีสิทธิ์แล้วครับ ติดเชื้อไอ้โควิด -19 ก็นอนอยู่กับบ้าน กินยาแผนโบราณกินนู่นกินนี่อย่างที่เขาบอกฟ้าทลายโจร เสร็จแล้ว เคราะห์ร้ายไม่พ้น ก็ตายคาบ้าน เอาเป็นว่ายอดรวมทั้งหมดอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชม ยอดรวมทั้งหมดอย่างเป็นทางการเนี่ย 3,341 ศพ นับตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ เป็นวันที่เขาแถลง ทีนี้ข่าวคราววันนี้มันเป็นข่าวคราวที่ใกล้จะเป็นความจริง ความจริงก็คือจะมีการกักขังประชาชนให้อยู่กับบ้าน รอวันอดตายหรือยังไงก็ไม่ทราบได้ เพราะเวลานี้ก็เห็นแล้วมันเป็นภาพบาดใจจริงๆบาดใจจริงๆอย่างที่เป็นข่าวในโซเชียล ผู้หญิงตามหาสามีที่กาฬสินธุ์ทั้งวันไม่ได้กินข้าวไม่มีเงินกิน ไม่มีเงินกินคนเห็นแล้วสงสารเขาบอกว่าจะให้หนูเนี่ยให้ลูกหนู ให้ลูกหนูเถอะลูกหนูก็อดข้าวมาเหมือนกัน อีกภาพหนึ่งเป็นไอ้หนุ่มไปคุยกองขยะ เพื่อหาอาหาร บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไร มาถึงจุดนี้ได้ยังไง นี่คือความเป็นไป ของเมืองไทยในพุทธศักราช 2564 ที่มีนายกรัฐมนตรีชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา ส่วนสื่อต่างๆก็ ให้ข่าวไปเหมือนกันครับ ป่วยเกินหมื่นดับเกินร้อย เขาจะชงใช้โมเดลแบบเมษายนปีที่แล้วครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ที่ 19 ก็จะประกาศตรงนี้ค่อนข้างแน่นอนคือหมายความว่างดออกจากบ้านงดออกบ้านงดเดินทางและ เข้มถึง24 จังหวัด 20 จังหวัด จะประกาศเข้มข้นเป็นพื้นที่สีแดงและใน 20 จังหวัดเนี่ยจะโดนล็อกดาวน์ จากสาเหตุที่ป่วยเป็นหมื่นตายเป็นร้อย สาเหตุทั้งหลายทั้งปวงนั้นมันมาจาก การกระทำที่ บกพร่องในหน้าที่ของรัฐบาล กระทรวงสาธารณสุขเขาก็เลยชงยกระดับ ว่าเฮ้ยต้องเอาเท่ากับเมษาปีที่แล้ว เพราะเมษาปีที่แล้วนี่ปิดกิจการหยุดกิจกรรมเพิ่มพื้นที่สีแดงและจะเริ่มกันในวันพรุ่งนี้ ตามข่าวมันมาอย่างนี้ครับท่านผู้ชม บอกข่าวมันมาอย่างนี้ บอกว่าเป็นรายงานข่าวระดับสูงในทำเนียบรัฐบาลได้เปิดเผยว่าที่ประชุมพิจารณาจะยกระดับเพิ่มอีก3จังหวัด ได้แก่ชลบุรีพระนครศรีอยุธยาฉะเชิงเทรา ส่วนมาตรการปิดกิจการกิจกรรมจะปิดเหลือแต่ที่เกี่ยวข้องกับปัจจัย4และที่เป็นเรื่องจำเป็นจริงๆที่จะเปิดให้ดำเนินการหรือทำการเช่นธนาคารไปรษณีย์ เบื้องต้นคาดว่าจะประกาศใช้มาตรการที่เข้มข้นขึ้นใน10จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มและจังหวัดที่มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด รวมแล้วประมาณ20จังหวัด โดยจะกลับไปบังคับใช้มาตรการสูงสุดเช่นเดียวกันกับเมื่อช่วงเดือนเมษายนปีที่แล้ว ซึ่ง เมษายนปีที่แล้วเขาก็จะใช้อย่างนี้ แล้วก็จะมีผลบังคับในวันจันทร์ที่19กรกฎาคมคือวันพรุ่งนี้ ข่าวนี้เล็ดลอดออกมาซึ่งมันก็เป็นข่าวที่น่าจะยืนยันได้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ เพราะผลจากการติดเชื้อของพี่น้องประชาชนมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น การตายมันมากขึ้นมากขึ้น เขาก็จะหันมาใช้โมเดลอันนี้แบบเดียวกับเมษาปี 63 คือปีที่แล้ว ผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์นายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคติดต่อ อธิบดีก็แถลงผ่าน Facebook ไลฟ์บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขบอกว่าสถานการณ์โรคโควิดทั่วโลกยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากการระบาดของเชื้อโควิดกลายพันธุ์เดลต้าที่พบมากกว่า 111 ประเทศทั่วโลกส่งผลให้ผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจำนวนมากโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเรื้อรังในประเทศไทยพบจำนวนผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตในวงกว้างระดับสูงมากกระทบขีดความสามารถในด้านการแพทย์และการสาธารณสุขทั้งกรุงเทพและปริมณฑลและต่างจังหวัด มีผู้ติดเชื้อกลับภูมิลำเนาจำนวนมาก วันนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงก็คือเมื่อวานนี้ 10,082 รายและตาย 141 ราย ส่วนใหญ่มากกว่า 70% คือเป็นผู้สูงอายุ และโรคประจำตัวเรื้อรัง ปัจจัยเสี่ยงสำคัญในการติดเชื้อของโรคระบาดในระลอกนี้แตกต่างจากเมื่อก่อนนี้มาก พบการระบาดแพร่เชื้อในครอบครัว คนรู้จักและเพื่อนบ้าน ติดไปถึงผู้สูงอายุและโรคเรื้อรังในบ้าน ที่มีคนในบ้านเป็น กลุ่มเสี่ยงนี่เป็นส่วนสำคัญทำให้ผู้ป่วยรุนแรงถึงเสียชีวิตได้จนถึงวันนี้ยังมีการลักลอบเล่นการพนันกันอยู่รวมกลุ่มเพื่อนมีการจัดปาร์ตี้ที่บ้านและนอกบ้านเป็นความเสี่ยงที่มีการแพร่ระบาดลดลงนี่คือคุณหมอโอภาสอธิบดีโรคติดต่อนะครับบอกว่าอยากจะขอบคุณความร่วมมือทุกภาคส่วนทุกองค์กรที่ร่วมมือกันคือหลายคนเนี่ยจำนวนมากเขาร่วมมืออยู่แล้วคุณหมองดออกจากบ้านทำงานที่บ้านให้มากที่สุดที่เขาเรียกว่า work from home ลดความเสี่ยงในการที่จะไปติดเชื้อนอกบ้าน และไปแพร่เชื้อให้ผู้อื่นฉะนั้นเวลาอยู่บ้านเนี่ย เขาก็สวมหน้ากากตลอดเวลา นะเมื่อพูดคุยกับสมาชิกหรือคนในบ้านก็สวมหน้ากากรับประทานอาหารก็แยกกันทำความสะอาดอุปกรณ์หรือว่าจับอะไรล่ะ หรือว่าจับอะไรร่วมกันเนี่ยจับช้อนด้วยกันจับจานด้วยกันต้องทำความสะอาดเช่นตู้เย็นลูกบิดราวบันไดโต๊ะอาหารเราทุกคนต้องช่วยกันปกป้องผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังหากพบการติดเชื้อก็ต้องป้องกันเพราะว่าไม่ป้องกันจะเสียชีวิต ผมถึงแนะนำนะครับแนะนำว่าเวลาเนี้ยวัคซีนยังไม่รู้เลยไม่รู้อีโหนอีเหน่ว่าจะมาเมื่อไหร่แอสตราเซเนกาซึ่งฟังแล้วก็หวังเวงวิโวกวิโวเหวเห็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคุณสาธิตรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข บอกว่าแอสตราเซเนกาเนี่ย มันไปไกลถึงปีหน้า หลายคนฟังก็ตกใจ ซึ่งรัฐมนตรีสาธารณสุขเองก็บอกว่า วันนั้นวันนี้วันนี้แต่ข้อเท็จจริง รัฐมนตรีช่วยออกมาพูดอย่างนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ เหมือนกับมองหน้ากันไม่ติดหรือยังไงในกระทรวงสาธารณสุขถึงออกมาผ่าหมากพูดกันอย่างตรงไปตรงมาอย่างนี้ของรัฐมนตรีช่วยสาธิตปิตุเตชะ วิพากษ์วิจารณ์กันแน่นหมดวิพากษ์วิจารณ์กันแซ่นหมด นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้ แล้วจะทำไง ขังประชาชนปิดล็อกดาวน์แล้วจะเอาอะไรกินกัน เอาอะไรกินกัน นี่คือแววที่มันจะพังทั้งประเทศ17 เดือนที่ผมพูดมาทุกวันเนี่ย17 เดือนที่ทำอยู่เนี่ย มันเพียงพอแล้วแล้วนี่พรุ่งนี้ก็จะล็อกดาวน์อีก ผมถึงบอกว่ามันระวังนะมันจะเป็นความผิดพลาด มันจะเป็นความผิดพลาดถ้าล็อกดาวน์อีกคนป่วยมันไม่มีทางที่จะลดลง คนตายมันก็จะเพิ่มขึ้น แล้วติดตามดูพรุ่งนี้มาลืนนี้มาเรื่องนี้อีกต่อไปก็แล้วกันว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดไหม ทางที่ดีที่สุดต้องเปลี่ยนแปลงการบริหารเปลี่ยนแปลงวิธีการแก้ไขเหมือนในต่างประเทศเขา เน้นการรักษาคือเรื่องด่วนก็คือเรื่องของอะไรเรื่องวัคซีนต้องรีบเข้ามา ต้องยกหูคุยกับประธานาธิบดีสหรัฐ ประธานาธิบดีโจไบเดนคุยกับเขาได้ไหม ว่าขอด่วนได้ไหมคนไทยตายเป็นใบไม้ร่วงทุกวันทุกวันทุกวัน นะนอกจากการป่วยและการตายเป็นใบไม้ร่วงแล้ว เรายิ่งปิดไอ้20 จังหวัด10 จังหวัดแล้วคนจะหากินยังไงกิจการทุกอย่างปิดหมด เงินที่เก็บไว้ก็ต้องใช้สอยมาซื้อกินในบ้านแล้วคนที่หาเช้ากินค่ำ ในแต่ละวันไม่มีจะกินอยู่แล้วแล้วคุณจะอยู่ยังไงอย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้ไอ้หนุ่มถึงขนาดไปคุ้ยกองขยะเพื่อหาเศษอาหารมากินกันแล้ว มันเกิดขึ้นยังไงในบ้านเมืองนี้ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ยอมรับบ้างไหม แสดงความเสียใจกับพี่น้องประชาชนเขาบ้างไหมที่เขาต้องสูญเสียญาติพี่น้อง ไม่มีทางเลือกครับ ผมถึงบอกว่าเราก็เป็นห่วงครอบครัวเราทุกคนคนก็เป็นห่วงผมก็เลยมาแนะนำไอ้เบต้ากลูแคนมันสร้างภูมิต้านทานในครอบครัว มันสร้างภูมิต้านทานคือรับประทานไปแล้วมันสร้าง macrophage fat คือเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่มันเจอเชื้อไวรัสเชื้อราปรสิตที่เข้ามาในร่างกายซึ่งเป็นสิ่งแปลกปลอมมันจะปลาดเข้าไปฆ่าเชื้อไวรัสนี่คุณสมบัติ ในทางวิชาการที่นักวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาได้ทำการวิจัยมีรายงานเป็น 20-30 รายงานจากมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์มหาลัยอีกหลายแห่งเป็นการวิจัยมามากกว่า 20 ปี แล้วคนรับประทานแล้วมันสร้างภูมิต้านทานจริงๆครับจริงๆและยังมีอีกหลายอย่างที่สร้างภูมิต้านทานอย่างเราไปรับประทานอะไรไปรับประทานฟ้าทลายโจรไปรับประทานนู่นทานนี่ นักโภชนาการควรจะเอามาบอกพี่น้องประชาชนว่า มันสร้างภูมิต้านทานได้ยังไง นะพืชพวกนี้ แต่ถ้านึกไม่ออกก็เบต้ากลูแคนหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างจอผมเขาจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยอธิบายให้ฟังกัน นะเป็นวิทยาทานครับเบต้ากลูแคนไม่ใช่ยี่ห้อ ผมไม่ได้โฆษณาเป็นยี่ห้อ แต่มันเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไร เป็นชื่อสามัญครับเป็นชื่อสามัญยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นมีเป็นสิบสิบร้อยร้อยยี่ห้อที่ขายกันในโลกนี้หลายประเทศทั่วโลก จดหมายเลขโทรศัพท์และโทรศัพท์เข้าไปฉะนั้นวิธีแก้ไขเนี่ยผมบอกแล้วว่ามันต้องยึดหลักดูต่างประเทศเขาแก้ไขแล้วเขาดีขึ้นไหม ในสหรัฐอเมริกาเขาดีขึ้นไหม นะในสิงคโปร์เขาดีขึ้นไหม เขาดีขึ้นครับ เขาแก้ไขแล้วเขาดีขึ้นในสิงคโปร์เนี่ยเวลาเนี่ยคนสิงคโปร์เขามีแค่6 ล้าน 6 ล้านเนี่ยเขาฉีดไปเท่าไหร่ เขาฉีดไปถึง โดสเดียวเนี่ย6,500,000 กว่า แล้วก็2โดสเนี่ย2โดสเขาฉีดไป2 ล้านกับ5 แสน เรียกว่ามันประมาณเท่าไหร่ล่ะ เกือบ 50% แล้วในสิงคโปร์ เกือบ 50% แล้วเขาก็เลยเปิดประเทศ เขาเปิดประเทศใครจะเข้ามาต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตแสดงและต้องเป็นวัคซีนที่ได้รับความเชื่อถือเหมือนกันในยุโรป ต้องเป็นวัคซีนที่ได้รับการเชื่อถือถ้าคุณฉีดแอสตราเซเนกา2 เข็ม แล้วต้องเป็นแอสตราเซเนกาที่ผลิตในยุโรปเขาให้เข้าประเทศสหภาพยุโรป แต่ถ้าเป็นแอสตราเซเนกาที่ผลิตจากอินเดียหรือประเทศอื่น คุณไม่ได้เข้าประเทศ นี่เท่าที่ฟังข่าว แต่ถ้าฉีด ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาหรือสปุตนิก องค์การอนามัยโลกเนี่ยเขารับรองแล้วก็ได้เข้า ชิโนแวคแม้เขาจะรับรอง องค์การอนามัยโลกรับรอง แต่สหภาพยุโรปเขาไม่รับรอง เป็นเรื่องที่แปลก มันจะกีดกันอะไรยังไงผมไม่ทราบแต่นี่คือเล่าให้ฟังถึงขนาด กระทรวงต่างประเทศโฆษกกระทรวงต่างประเทศบอกเฮ้ยจะไปยุโรปเนี่ยตรวจสอบก่อนนะ ตรวจสอบกันก่อนว่าคุณจะเดินทางไปได้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวเดินทางไปไม่ได้เขากีดกันขึ้นมามันก็ยุ่งตายโหงเพราะคุณเข้าประเทศเขาไม่ได้ นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราในขณะนี้ซึ่งมันเป็นปัญหาว่าคนเดินทางบ่อย บางคนอยากเข้าไปเที่ยวญี่ปุ่นเขาไม่ให้เข้า นะนอร์เวย์เขาไม่รับคนไทยญี่ปุ่นเขาไม่รับคนไทยอย่างนี้เป็นต้น เราไปไหนก็ยากแต่มีบางประเทศที่เขารับคนไทย ในสหรัฐอเมริกาวันนี้เข้าแถวกันยาวเพื่อขอวีซ่าอยากไปตั้งรกรากอยากไปเปิดร้านอาหารอยากไปค้าขายอยากไปเรียนหนังสืออยากไปทำงาน เรียกว่าคิวแน่นไปหมดไม่อยากอยู่ประเทศไทย นี่คือเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดในบ้านเราเวลานี้ครับ แล้วยิ่งล็อกดาวน์ด้วยนี่นะครับเราจะทำอะไรกินกัน จะทำอะไรกินกันค้าขายอะไรก็ไม่ได้ แล้วคนที่หาเช้ากินค่ำเนี่ยคิดไหมว่าจะทำยังไง รัฐบาลบอกอ้าวก็ช่วยเหลือเดี๋ยวนี้คนละครึ่งไอ้คนละครึ่งเนี่ยผมจะบอกให้คนไม่มีเงินเข้าธนาคารที่จะไปจ่ายครึ่งหนึ่งเขาก็ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ก็อดตายครับ ก็อดตาย แล้วก็จะรัฐบาลจะช่วยนู่นช่วยนี่ คราวที่แล้วเนี่ยยังไม่ช่วยนี่ออกมาตรการใหม่พรุ่งนี้จะออกมาตรการใหม่ นะแล้วจะช่วยเมื่อไหร่ของเก่ายังไม่ให้เลยแล้วของใหม่มันจะมาเหรอ นี่คือความกังวลของพี่น้องประชาชนที่กำลังเดินสวนทางกับความเป็นจริง และกำลังพาพี่น้องประชาชนก้าวไปสู่ขุมนรกจริงๆ คิดดีแล้วหรือ ที่จะล็อกดาวน์ในวันพรุ่งนี้ คิดดีแล้วใช่ไหมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่จะล็อกดาวน์ หรือว่าคิดดีถ้าล็อกดาวน์แล้วเนี่ยมันเจ็บแต่จบ มันก็ดีไป แต่ผมกลัวว่ามันเจ็บแล้วมันไม่จบแล้วจะทำยังไง มันเจ็บแล้วไม่จบแล้วจะทำยังไง หรือจะให้เจ็บต่อไปอีกหลายเดือน แล้วทำไมไม่ยึดถือ แนวทางในต่างประเทศที่เขาทำ เขายอมเจ็บแล้วเขาก็กำลังจะจบ เพราะอะไร เพราะเขาเร่งซื้อวัคซีนมีทางเดียวเท่านั้นคือเร่งรักษาเร่งรักษาเร่งรักษาเร่งซื้อวัคซีนแล้วเร่งตรวจ ออกไปตรวจใช้อสม.ซึ่งมีอยู่เป็นเกือบล้านคนหลายแสนคนในประเทศไทย ให้ออกไปตรวจ ให้ออกไปตรวจ ทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกบ้าน ให้มาตรวจโควิดใครที่ติดกันออกไปใครไม่ติด ก็กันออกไป แยกออกไปใครติดก็ไปรักษาจะรักษาแผนโบราณแผนปัจจุบันอะไรก็ที่คิดอะไรได้ก็ทำ ในระหว่างที่เรารอวัคซีนมันรอไม่ได้ ก็ต้องใช้วิธีใช้อสม.ที่เรามีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยเข้ามาช่วยเข้ามาดำเนินการไม่ใช่ปิดอย่างเดียวปิดกั้นอย่างเดียวแล้วคุณไม่ทำอะไรเลยเขาก็ทำอะไรไม่ได้ ทางที่ดีไม่ควรจะปิดไม่ควรจะล็อกดาวน์ ไม่ควรให้เขาทำมาหากินกันไปแล้วก็ให้เร่งตรวจใครติดเชื้อกันออกไป ใครไม่ติดเชื้อก็ทำมาหากินแล้วก็ใส่จมูกปิดจมูกแล้วก็ยืนระยะห่าง นะนอกจากนั้นก็ล้างมือตามนั่นแหละ New Normal ที่เราทำนั่นแหละถูกต้องแล้ว มันต้องใช้วิธีอย่างนี้โรคเราก็ต้องรักษาแต่เศรษฐกิจการเป็นอยู่ความกินดีอยู่ดีหรือการที่ใช้ชีวิตประจำวันซึ่งเราจะต้องกินต้องอยู่มันต้องเปิดโอกาสให้พี่น้องเขาทำมาหากินเมื่อทำมาหากินไม่ได้มันไม่รู้จะกินอะไรนี่ดีครับมันเป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะคนเรามันต้องมีปัจจัยสี่มันต้องมีกินมันต้องมีอาหารมีเครื่องนุ่งห่มมียารักษาโรคเมื่อมันไม่ครบเนี่ยคนมันจะอยู่ได้ยังไง ท่านคิดถึงเรื่องนี้บ้างหรือไม่ ผมพูดเรื่องนี้วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เพื่อเป็นแนวทางให้ท่านไปคิดและให้ยึดถือแนวทางประเทศที่เขาแก้สำเร็จ เขาแก้สำเร็จให้ไปเอาแนวทางอย่างนั้น มันน่าจะดีกว่าที่มาคิดกันอยู่ในกรอบตัวเองแล้วคิดว่ามันถูกที่จริงมันไม่ถูกถ้ามันคิดถูกแล้วทำไมมันติดเพิ่มขึ้นล่ะ มันติดเพิ่มขึ้นเพราะอะไรเพราะคุณคิดผิดมาไงบริหารผิดวางแผนผิด มันก็เลยเกิดเหตุมาอย่างนี้แล้วก็มาล็อกดาวน์อีก อย่างนี้เนี่ยผมบอกตรงๆผมก็ไม่เห็นด้วย แล้วคอยติดตามดูวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปกันก็แล้วกัน กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการบุญรวีตีข่าวและก็ค่อยรับชมกันช่วยกันแชร์ช่วยกันกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวนี้กดกระดิ่งกดติดตามแชร์แชร์แชร์ขอบพระคุณจริงๆลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ